ตอนที่หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ทันทีที่ป้าเหยาได้ยินเสียงนั้น อดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว และเห็นว่ามีสตรีวัยกลางคนผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาโดยที่ไม่รู้ตัว ชั่วครู่ ร่างกายของเขาเย็นลงและเขารู้สึกว่าขนทั่วร่างกายของเขาก็ลุกซู่ เป็นไปได้อย่างไร เจ้าเป็นใคร ป้าเหยาเอ่ยถามเสียงสั่น เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะรู้ ลู่ไห่หลงกล่าวอย่างแผ่วเบา น้ำเสียงของนางเย็นชา ตัวโง่งมนี่กล้าทำตัวอวดดีต่อหน้าประมุขหญิงน้อยของนาง หรือเขาเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว นิวอยากทุบมัน หูนิ้วตะโกนออกมาอย่างไม่พอใจและโกรธจัด เจ้ากล้าดีอย่างไรที่จะข่มขู่หลิงฮั่นของนิว นิวต้องการทุบตีเจ้าให้กลายเป็นหัวหมู แล้วเอาไปให้สุนัขกิน แม้ว่าหูนิวจะชอบใช้ความรุนแรงเช่นเคย หลิงฮั่นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเล็กน้อย อย่างประโยคนี้ก็เรื่องปกติเลย และเขาก็ไม่ได้ต้องการให้อาหารสุนัขด้วยหัวสุนัขอีกต่อไป ลู่ไห่หลงไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวเลย เพียงแค่นางพึมพำเบาๆ และตูม แรงกดดันที่สามารถขับเคลื่อนก้าวชั้นฟ้าได้พุ่งออกมา ถึงกับทำให้ป้ายาวต้องคุกเข่าลงอย่างช่วยไม่ได้ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นทายาทขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ และเขานั้นก็ยังเป็นผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แต่เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าราชานิรันดร์ที่ทรงอำนาจ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับขยะ ป้าหยาวรู้สึกว่าร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น ตอนนี้เขาหวาดกลัวมากจริงๆ เหล่าอัจฉริยะทุกคนรู้สึกประหลาดใจเช่นกัน พวกเขาทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้มีภูมิหลังระดับราชานิรันดร์ อย่างไรก็ตาม ราชานิรันดร์คือการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนแห่งเซียน ราชานิรันดร์ผู้ใดบ้างที่จะไม่หยิ่งทะนง แต่เมื่อพิจารณาจากทัศนคติของหูนิ่วแล้ว ราวกับว่าราชานิรันดร์ผู้นี้เป็นเพียงแค่ผู้ติดตามของหูนิว เจ้าเป็นใครกันแน่ การที่เจ้ามีผู้ติดตามไปถึงระดับผู้ฝึกตนระดับราชานิรันดร์ นี่มันออกจะมากเกินไปหน่อยหรือไม่ อสูรเฒ่าเงาโลหิต ลืมความเจ็บปวดไปเสียสนิท และจ้องมองไปยังหูนิ่วอย่างโง่งม จากนั้นก็มองไปยังหลิงฮั่น ความรู้สึกเสียใจผุดขึ้นมาในหัวใจของเขาอย่างท่วมท้น หลิงฮั่นมีเบื้องหลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก อสูรเฒ่าเงาโลหิต รู้สึกว่าทุกอย่างมันเกินจริง นี่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเกินไป ในเมื่อหลิงฮันมีเบื้องหลังที่ทรงพลังเช่นนี้ ก็แล้วทำไมเจ้าถึงได้กลายมาเป็นผู้สืบทอดขุมอำนาจของเมืองวิถีโอสถกัน แม้ว่าเมืองวิถีโอสถจะทรงอำนาจมาก แต่ก็แค่ในระดับขุมอำนาจระดับสี่ดาวเท่านั้น และแทบจะไม่สามารถนับเป็นขุมอำนาจระดับห้าดาวอันดับต่ำที่สุดได้ด้วยซ้ำ เจ้าแกล้งทำเป็นม้าป่าในชุดแกะ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ข้าก็ติดกับดักของเจ้าแล้ว เขาไม่ได้ไตร่ตรองสิ่งใดและเขาก็ได้เริ่มเพื่อที่จะยั่วยุหลิงฮั่น หลิงฮั่นเรียกได้ว่าเป็นดาวหายนะสำหรับเขาโดยแท้จริง และคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของหลิงฮั่น แน่นอนว่าด้วยอารมณ์ที่ดุร้ายของหูนิ้วนั้น นางจะไม่แสดงความสุภาพใดๆ นางกระโจนออกไปแล้วเตะไปยังใบหน้าของป้าเหยาว เตะป้าเหยาวลงกับพื้น จากนั้นก็กระทืบเขาอย่างบ้าคลั่ง หูนิ้วโกรธมากที่ชายคนนี้ไม่เพียงแค่ขู่หลิงฮั่นเท่านั้น แต่ยังขู่นางด้วย นิ้วทนไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างนิ้วก็เป็นของหลิงฮั่นด้วย กระทืบ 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 นิ้วจะกระทืบให้มันตายไปเลย ป้าเหยาวถูกหลู่ไหหลงปิดผนึกพลัง เขาไม่สามารถต่อสู้กลับได้ เหลือเพียงเศษเสี้ยวของพลังที่จะปกป้องพลังชีวิตของเขาเท่านั้น ดังนั้นแม้ว่าเขาจะยังถูกหูนิ้วเตะลงกับพื้น บาดแผลของเขาก็จะหายไปในทันที ตราบใดที่ไม่มีเจตจำนงของผู้อื่นที่อยู่ในร่างกาย เพื่อยับยั้งพลังเขาแล้ว แล้วก็ตัวตนระดับนิรันดร์ทุกคนก็สามารถรักษาร่างกายของเขาได้อย่างรวดเร็ว การกระทำของหูนิ้วทำให้ทุกคนจ้องมอง หูนิ้วสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ อย่างที่นางพึงพอใจ และก็ไม่มีใครสามารถห้ามนางได้ แต่ก็ไม่ถึงกับกระดูกหัก แค่รู้สึกเจ็บเท่านั้น เจ้าคิดว่าผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือยังไง ป้ายาวกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทันทีที่หูนิ้วกระทืบเท้าลงมา เขามีรอยบุบจำนวนมากอยู่บนร่างกาย หากมีกระดูกอยู่ใต้เนื้อของเขานั้น กระดูกก็จะต้องหักอย่างแน่นอน หากเป็นอวัยวะภายใน อวัยวะภายในก็จะถูกบดขยี้ด้วย ฮึม มาดูซิว่านิวจะฆ่าเจ้าได้หรือไม่ หูนิวยังคงเกรี้ยวกราดในขณะที่เตะ ดูไปแล้วก็เหมือนกับโรคจิตเล็กน้อย ทุกคนรอบข้างต่างมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่กระพริบตา พวกเขาไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า สตรีที่งดงามเช่นนี้ จะมีนิสัยที่ดุร้ายขนาดนี้ จนในที่สุด ลู่ไหหลงก็ทนดูต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว นางสะบัดมือ ปลดปล่อยพลังแห่งกฎเกณฑ์ของราชานิรันดร์ออกมา พรึบ ร่างของป้ายาวก็แหลกสลายกลายเป็นความว่างเปล่าในพริบตา โดยที่ไม่มีเศษเสี้ยวร่างกายใดๆหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่เศษเล็กเศษน้อยของป้ายาว นางจะไม่ทิ้งไว้ นางไม่ต้องการให้ประมุขหญิงน้อยของนางแสดงความรุนแรงต่อหน้าผู้อื่น ดังนั้นนี่เป็นการดีที่สุดที่จะกำจัดป้ายาวโดยตรง ป้ายาวนั้นได้ตายลงอย่างไร้ความหมายจริงๆ ถ้าเจ้าทนดูไม่ได้ ก็ไม่ต้องดู เจ้าหยุดหูนิ้วไม่ได้เอง แล้วเจ้าจะมาฆ่าข้าทำไม เจ้ายังมีความยุติธรรมอยู่อีกหรือไม่ ทุกคนมองไปยังหลู่ไหหลงด้วยความประหลาดใจ นี่ นี่คือราชานิรันดร์ แม้ว่านางจะเป็นเพียงราชานิรันดร์ระดับต้นๆ แต่นางก็ยังคงเป็นตัวตนที่สูงส่งอย่างยิ่งต่อหน้าพวกเขา แท้จริงแล้ว ไม่ว่าราชานิรันดร์จะอยู่ระดับขั้นใด ก็ยังเป็นตัวตนที่ทรงอำนาจที่อยู่จุดสูงสุดอยู่ดี คารวะผู้อาวุโส อาชีริยะทุกคนโค้งคำนับ และอย่างชิลูก็ไม่มีข้อยกเว้น นี่เป็นเพราะความเคารพต่อผู้แข็งแกร่ง หากไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเองก็เป็นทายาทของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ แค่การโค้งคำนับก็ไม่เพียงพอ พวกเขาจะต้องคุกเข่าเพื่อแสดงความเคารพ ประมุขหญิงน้อย พวกเราจะกลับกันตอนนี้เลยหรือไม่ ลู่ไหหลงมองไปยังหูนิ้ว หญิงสาวตัวเล็กผู้นี้ดื้อรั้นเป็นอย่างยิ่ง นางตั้งใจอย่างแน่วแน่เพื่อออกตามหาหลิงฮั่น และตอนนี้นางก็ได้เจอคนที่นางตามหาแล้ว ในที่สุดความปรารถนาของนางก็เป็นจริง โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะต้องกลับ ไม่ หูนิ้วโอบแขนของนางเอาไว้รอบหลิงฮั่น ตอนนี้นางสูงขึ้นแล้ว ดังนั้นนางจึงดันศีรษะของหลิงฮั่นเข้าไปที่หน้าอกของนางทันที แต่นางก็ไม่สนใจใครทั้งนั้น นิ้วอยากเล่นกับหลิงฮั่น จะเล่นจะเล่นจะเล่น ลู่ไฮหลงถึงกับไร้คำใดจะกล่าว แม้ว่าประมุขหญิงน้อยผู้นี้จะมีสัญลักษณ์แห่งเต๋าผู้ยิ่งใหญ่ที่จักรพรรดินีองค์สุดท้ายได้ทิ้งเอาไว้ และยังสามารถบรรลุระดับราชานิรันดร์ขั้นเก้าเพียงแค่นางนอนเท่านั้น ทว่าบุคลิกของนางไม่ได้ดูเหมือนชนชั้นสูงเลยแม้แต่น้อย โชคยังดีว่าที่นี่คือดินแดนแห่งเซียนฝั่งตะวันออกที่อ่อนแอ สมบัติที่นางพกติดตัวมาด้วย จึงสามารถปกปิดความลับจากเหล่าตัวตนที่ทรงพลังได้ หากระมัดระวังตัวหน่อยคงไม่น่าจะพบเจอปัญหาอะไร จากนั้นนางก็จะปล่อยให้ประมุขหญิงน้อยเล่นไปสักพัก มิฉะนั้นนายหญิงจะต้องก่อเรื่องวุ่นวายมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว นางก็ไม่ได้กล่าวท้วงอะไรอีก ไม่ว่าในกรณีใด นางจะปกป้องประมุขหญิงน้อยในเงามืด นอกจากนี้นางก็ยังมีภารกิจสำคัญอีกประการหนึ่ง คือการเฝ้ามองหลิงฮั่น เพื่อป้องกันไม่ให้เขานำความพินาศมาสู่ประมุขหญิงน้อยของพวกนาง พี่หยาน ถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวลาไปก่อน ให้ข้ากลับไปเตรียมตัว มีคนกล่าวลาอย่าเชื่อลู่ข้าด้วยข้าเองก็ขอตัวด้วยเช่นกัน ทุกคนนั้นจำเป็นต้องกลับไปยังขุมอำนาจของตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อม เนื่องจากการเดินทางไปยังเขตแดนลี้ลับ แห่งสวรรค์และโลกนั้น คงไม่อาจหลีกเลี่ยงการประทะกันกับเหล่าอัจฉริยะจากอาณาเขตกวางหลงเทียน ซึ่งแต่ละคนอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ พวกเขาทุกคนโค้งตัวคารวะไปยังหลู่ไหหลงก่อนจะเดินจากไป หลิงฮันมองไปยังอสูรเฒ่าเงาโลหิตด้วยความโกรธที่อัดแน่นอยู่ในอก ตาเฒ่า เจ้าไปถึงตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แต่กลับลงมือกับข้าที่เป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับโลกียนิพพาน เจ้าคงไม่มีความละอายใจอยู่เลยสินะ เขาก้าวเดินขึ้นหน้าพร้อมกับกล่าว เดิมทีข้าตั้งใจว่าจะสังหารเจ้าหลังจากที่ข้าบรรลุเป็นผู้ฝึกตนข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงตอนนั้นแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นก็มาต่อสู้กันตอนนี้เลย ณ เวลานี้อสูรเฒ่าเงาโลหิตกำลังอยู่ในสภาพที่อ่อนแอมาก อย่างมากที่สุดเขาก็สามารถมีชีวิตต่อได้อีกประมาณสิบปีหรือร้อยปีเท่านั้น ระดับตัดวิญญาณหยินอย่างนั้นหรอ เขาสู้ไหว พลังต่อสู้ของหลิงฮั่นในตอนนี้สามารถทัดเทียมได้กับผู้ฝึกตนระดับตัดวิญญาณหยางก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าตัวตนระดับจักรพรรดิเช่นเขา สามารถที่จะต่อสู้ข้ามระดับได้หรอกหรือ อสูรเฒ่าเงาโลหิตจ้องมองหลิงฮั่นก่อนจะเผยแววตาโหดเหี้ยม ในสถานการณ์ที่มีราชานิรันดร์คอยควบคุมอยู่เช่นนี้ ทำให้เขาไม่สามารถต่อรองใดๆได้ แต่หลิงฮั่นกลับเป็นฝ่ายยื่นโอกาสมาให้เขาด้วยตัวเองเสียนี่ สถานการณ์กำลังจะพลิกผัน เขาจะจับหลิงฮั่นมาเป็นตัวประกัน และสั่งให้ราชานิรันดร์มอบเม็ดยาล้ำค่าสำหรับฟื้นฟูพลังชีวิตของเขา และด้วยวิธีนี้ เขาก็จะสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง เมื่อเกิดความคิดเช่นนี้ ชายชราก็ไม่สามารถควบคุมตนเองได้อีกต่อไป คลื่น เงาสีเลือดถูกปลดปล่อยออกมา และก่อตัวเป็นหมอกอยู่ข้างหลังเขา มันพรุงพร่านราวกับว่ามันมีชีวิต จริงอยู่ที่ระดับการฝึกตนของเขานั้นลดลงเป็นอย่างมาก แต่หลิงฮั่นก็บ้าบิ่นมากเกินไปจริงๆ ที่คิดจะต่อกรกับเขา ทั้งๆที่อยู่ในระดับโลเกียนิพพาน ซึ่งมีความแตกต่างกันถึงหนึ่งระดับใหญ่